ขั้นตอนการติดตั้งผนังด้วยไม้ฝาเฌอร่า เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ อุปกรณ์สำหรับใช้เตรียมพื้นผิว ทาสี และอุดโป๊ อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งผนัง ก่อนอื่นเราต้องวัดขนาดพื้นที่ที่จะติดตั้ง ทาสีรองพื้นปูนเก่า เฌอร่าพรามเมอร์ที่ด้านหลังและขอบเพื่อป้องกันความชื้นเข้าสู่แผ่น หลังจากนั้นทำการติดตั้งโครงคร่าวโดยเว้นระยะห่าง หกสิบ เซนติเมตร ตัดไม้ฝาขนาดความกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร เพื่อติดตั้งเป็นแผ่นหนุน ติดตั้งไม้ฝาเฌอร่าจากล่างขึ้นบน โดยให้มีระยะซ้อนทับระหว่างไม้ฝาแผ่นบนและแผ่นล่าง สองจุดห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้ว ยึดไม้ฝาด้วยสกรู โดยยิงห่างจากขอบแผ่นด้านบนที่ระยะ หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตร จากนั้นทำการติดตั้งไม้ฝาเฌอร่าแผ่นต่อๆไปจนเต็มผนัง สำหรับไม้ฝาแถวบนสุด ต้องทำการอุดโป๊รอยหัวสกรูด้วยเฌอร่าฟิกซ์ ควรทำความสะอาดหลังการติดตั้งเสร็จ เพื่อป้องกันการเกิดคราบฝุ่นจากการยิงสกรู การติดตั้งไม้ฝาเฌอร่าในพื้นที่ภายนอกที่มีลมแรง หรือการติดผนังภายนอกอาคารสูง แนะนำให้ใช้การติดตั้งโดยยิงสกรูด้านล่างของแผ่นทะลุไม้ทั้งสองแผ่นจะช่วยเสริมความคงทน แข็งแรงให้กับผนังมากยิ่งขึ้น การเข้ามุม หนึ่ง วัดระยะด้านขอบที่จะเข้ามุมของไม้ฝาเฌอร่าเข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร สอง ใช้เครื่องตัดไฟเบอร์ ตัดตามรอยที่ขีดไว้ สาม ใช้เครื่องตัดไฟเบอร์ บากขอบของรอยตัดให้ทำมุม สี่สิบห้า องศาของหลังแผ่นไม้ฝาเฌอร่า สี่ ติดตั้งไม้ฝาเฌอร่า โดยด้านมุมจะแนบสนิทกันพอดี ห้า ใช้กาวยาแนวเฌอร่า พี ยู ยี่สิบห้า หรือกาวยาแนวอะคริลิก ยาแนวบริเวณร่องแล้วปาดให้เรียบ ขัดตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยกระดาษทรายละเอียด จากนั้นทำสีปิดรอยกาวยาแนว สำหรับไม้ฝาเฌอร่ารุ่นสีธรรมชาติ ควรใช้คู่กับสีน้ำอะคริลิกเฌอร่า ให้สีสวยติดทนนาน ไม่ลอกล่อน ไม้ฝาเฌอร่าต้องใช้สีเฌอร่าเท่านั้น